Motif ที่อาจจะดูค่อนข้างคลาสสิกแต่จริงๆก็มีความหมายค่อนข้างลึกซึ้งก็จะเป็นรุ่นหญิงของเราค่ะ ชื่อหญิงที่เป็นชื่อเล่นคุณย่ามีสร้อยข้อมือที่คุณป้าให้ แล้วเราก็ชอบแต่มันแบบค่อนข้างไทยไทยแล้วก็เหมือนอยากจะมา define ดีไซน์นั้นใหม่ ในเมื่อแบรนด์เรา genderless อะก็รู้สึกว่าการจะใช้พลอยถ้ามันเป็นสีสีดำก็เป็นอะไรที่ฉีกไปเลยเหมือนกัน รู้สึกว่า traditional Thai jewelry อาจจะไม่ได้ใช้พลอยสีดำมากสำหรับผู้หญิงหรือสำหรับ feminine design นิดนึง ก็หลังจากนั้นก็ได้ต่อยอดเป็นซีรีส์ต่างๆ จะมีตุ้มหูสร้อยข้อมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เป็นซีรีส์ที่ popular ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ไม้ขีดไฟก็ชื่ออัคนีค่ะ ตอนเด็กๆ เราชอบไปไหว้พระก็พยายามจุดเทียนสีเหลืองให้มัน melt melt ก็อยากจะปั้นให้เป็นอะไรสักอย่างแล้วมันทำไม่ได้สักที พอเมื่อปีสองปีเพิ่งนึกได้ว่าเออจริงๆเราได้ทำอะไรจากแว็กซ์นะ เมื่อตอนไปเรียนมหาลัยก็คือทำทุกอย่างขึ้นมากับมือตัวเองมองกลับไปมันมี clue หลายอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราลืมไปแต่มันอยู่ใน part ของ story เรามาตลอดว่าทำไมเราจะมาทำเครื่องประดับ ก็เลยดีใจเหมือนเป็น full circle moment ที่ได้กลับมาทำเครื่องประดับ ตอนเด็กๆก็อยากปั้นอะไรจากแว็กซ์ก็ได้ทำแบบอะไรจากแว็กซ์จริงๆ ทีนี้ก็เป็นในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นแบรนด์เต็มตัว